เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยหยิบยกมาเป็นอุทาหรณ์นะครับเพื่อ
อันนี้คืออีกหนึ่งวิธี
ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนนี่เป็นข้อมูล
ในการ reset password ของ WordPress นะฮะ
ที่น่าสนใจครับเพราะว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ ก็คือกรณีของเน็ตไอดอลชื่อดังสุดท้ายเนี่ยตัดสินใจจบชีวิตตัวเองภายในรถยนต์นะครับ
อันนี้คือกรณีที่เราลืม password นะฮะ
เพราะว่าจากการสืบทราบแล้วก็ติดตามข้อมูลเนี่ยพบว่าอาจจะเป็นปมปัญหามาจากเรื่องของการ
ก็วิธีนี้คือจะให้ reset password ผ่านตัว phpMyAdmin นะฮะ
มีหนี้สินนะครับ ล่าสุดทางอัยการสูงสุดแนะนำครับว่ามีปัญหาเรื่องหนี้สินปรึกษาอัยการได้
ขั้นตอนนี้คือให้เข้ามาที่ Database ของ WordPress นะฮะ
เพราะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เช่นเดียวกันกับเหตุการณ์นี้ เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามพร้อมกันนะครับอัปเดตทุกภัยใกล้ตัวกับเจาะข่าวเตือนภัยครับ
เราก็หา table user นะฮะ user อยู่ไหน wp_user นะฮะ คลิกเข้ามา
เจาะข่าวเตือนภัยวันนี้ครับคุณผู้ชมครับหยิบยกเรื่องราวของเต้ยไมสไตล์นะครับเน็ตไอดอลชื่อดังที่ตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง
จากนั้นก็ให้ทำการคลิกที่คำว่า edit นะฮะ แล้วก็ดูคอลัมน์ที่ชื่อว่า
ภายในรถยนต์นะฮะ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยคุณแม่ออกมาเปิดเผยว่าลูกชายมีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
user_pass นะฮะ
แล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องของการเงินนะเพราะว่าเป็นหนี้สินในหลัก10
จากนั้นก็ ให้เราทำการ
ล้านนะครับ
ใส่รหัสผ่านใหม่เข้าไปนะฮะ
ล่าสุดนะครับทางอัยการออกมาระบุว่าไม่จำเป็นต้องเอาชีวิตของเราไปใช้หนี้ให้กับใคร ถ้าหากว่ามีหนี้สินให้ปรึกษากับอัยการเพราะว่าทุกปัญหาเรื่องหนี้สินสามารถหาทางออกได้ครับ คุณผู้ชมครับนายโกศลวัฒน์อินทุจันยงนะครับรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด
เป็นทนีนัทกันนะฮะ @1234นะฮะ
ก็ได้กล่าวถึงกรณีการเสียชีวิตของเน็ตไอดอลชื่อดังนะครับ
จากนั้นก็ในช่องของฟังก์ชันนะฮะ
คุณเต้ยไมสไตล์ ระบุบอกว่าคนที่เป็นหนี้นั้นอย่าคิดสั้นนะครับไม่จำเป็นต้องเอาชีวิตเนี่ยไปใช้หนี้ใคร
ตรง dropdown ก็คลิกขึ้นมา จากนั้นก็ให้ หาคำว่า
ทางอัยการมีวิธีแก้ปัญหาชีวิต
md5 นะฮะ
แก้ปัญหาหนี้สินให้ถูกต้องตามกฎหมาย แม้จะมีหนี้อยู่จำนวนมาก จนต้องล้มละลายก็ตาม ก็ล้มละลายเพียง3 ปี
เอ๊ไม่ใช่ละ
กลับมาปลดหนี้ก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตกลับมาทำงานต่อได้ แล้วยังนำมาเป็นตัวอย่างของสังคมว่าอย่าทำชีวิตให้เป็นหนี้
อ๋อนี่คือ md5 นะฮะ
และเปลี่ยนวิถีชีวิตให้เป็นแบบพอเพียง
จำไว้นะฮะว่ารหัสตอนนี้คือเป็น taninut@1234
วันนี้ถ้าอยู่แบบพอเพียงชีวิตจะเดินต่อไปได้ทำตัวอย่างให้ดูว่าชีวิตที่เคยล้มละลายแล้วไปต่อได้
จากนั้นก็ให้กดปุ่ม go
ซึ่งเราควรจะภูมิใจไม่ใช่ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยการฆ่าตัวตาย
แล้วก็ ลองล็อกอินใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ
แล้วทำให้คนที่รักเราเสียใจ เพราะฉะนั้นก่อนคิดจะฆ่าตัวตายมาหาอัยการคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือประชาชนครับ
@1234นะฮะ
ทางกฎหมายเนี่ยนะครับมีข้อมูล
แล้วก็กดปุ่มเข้าสู่ระบบ
เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ และที่สำคัญสำนักงานหน่วยงานมีอยู่ทุกจังหวัดครับ117 สาขา หรือติดต่อที่สายด่วนก็ได้ครับ หมายเลข 1157 ซึ่งทางอัยการได้บอกวิธีในการแก้ไขปัญหาชีวิตจากหนี้สิน
ก็ ตอนนี้ก็เข้าที่ หน้าแดชบอร์ดของ WordPress ได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ให้กับประชาชนมาแล้วจำนวนมากครับ และเมื่อมาหาอัยการจะมองเห็นทางออกของชีวิต